ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
ขับรถต้องรู้ กลิ่นอันตรายบนรถที่บ่งบอกว่ารถคุณกำลังมีปัญหา เราควรสังเกตอาการแปลกๆบนรถ รวมถึงกลิ่นที่ไม่คุ้นเคย กลิ่นบนรถเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราควรต้องสังเกตให้ดี เพราะหลายครั้งกลิ่นต่างๆ ก็ไม่ใช่กลิ่นปกติที่เราได้กลิ่นบนรถประจำ ซึ่งถ้าเป็นกลิ่นที่ไม่คุ้นเคยด้วยแล้ว ยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษ วันนี้ Car of Know จะมาบอกถึงกลิ่นอันตรายบนรถที่เราควรหลีกเลี่ยงกันครับ 1. กลิ่นเหมือนน้ำมันเชื่อม หรือกลิ่นในลักษณะหวาน ซึ่งบ่งบอกถึงระบบความเย็นชำรุดหรือรั่วซึม 2. กลิ่นเน่าเหม็น บ่งบอกถึงท่อคาทาไลติกหรือคอนเวอร์เตอร์ชำรุดหรือรั่วซึม ควรรีบนำรถเข้าเช็คจะเป็นการดีที่สุด 3. กลิ่นพรมไม้ บ่งบอกถึงระบบเบรกมีปัญหา ไม่ควรนำรถใช้งานนานๆ รีบนำเข้าเช็คเพื่อความปลอดภัย 4. กลิ่นน้ำมันเบนซิน บ่งบอกถึงการรั่วซึมต่างๆ เช่น หัวฉีด สายน้ำมัน ถังน้ำมัน เป็นต้น จัดว่าเป็นกลิ่นที่ร้ายแรง เพราะอาจเป็นสาเหตุให้เกิดเพลิงลุกไหม้ได้ ควรแจ้งช่างโดยทันที 5. กลิ่นยางไหม้ บ่งบอกถึงชิ้นส่วนท่อต่างๆ เกิดการชำรุดหรือเกิดการเสียดสี จนเกิดความร้อนขึ้น ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดความเสียหายมากขึ้น ถ้าไม่นำรถเข้าตรวจเช็ค 6. กลิ่นน้ำมันร้อน บ่งบอกถึงน้ำมันเครื่องไหลอาจเข้าสู่ระบบไอเสีย ถ้ามีกลิ่นลักษณะนี้ ควรรีบลงมาดูที่ปลายท่อไอเสีย ว่ามีควันออกมาหรือไม่ ถ้ามีรีบแจ้งช่างหรือนำรถเข้าตรวจเช็คให้เร็วที่สุด การขับรถถ้าเราได้กลิ่นแปลกๆบนรถ ก็ไม่ควรนิ่งนอนใจ รู้อย่างนี้แล้ว ถ้าได้กลิ่นต่างๆเหล่านี้ ก็ไม่ควรนิ่งนอนใจ รีบนำรถเข้าตรวจเช็คโดยเร็ว เพื่อความปลอดภัยและสามารถแก้ไขได้ทันท่วงที และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of Know นำมาฝากกันในวันนี้ครับ หากเพื่อนๆคนใดมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยและแนะนำกันได้นะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการนำเสนอในครั้งนี้ คลิปต่อไปทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆ กับทางเรา